สวัสดีสมาชิกนะครับ มีไททัน4ประตูมาฝาก 1 คันนะครับไททันพัดมือเดียวป้ายแดงปี 2011 เป็นเครื่อง 2005 ดีเซล ตัวนี้สภาพสวยๆเลยครับ ไม่มีชนหนักน็อตไม่ขยับเลยครับ หน้าเดิมท้ายเดิม รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ การันตีไม่มีชนหนักจะส่งได้ทั่วประเทศนะครับ ผ่อนได้ชิวๆครับ ผ่อน 5-6,000 โดยประมาณผ่อนได้ 6 ปีนะครับ เน้นใช้งานนะครับ สบายเลยครับ กว้างขวางนั่งสบายไททันถือเป็นรถที่นั่งสบายมากๆนะครับ เมื่อเทียบกันใน 4 ประตูนะครับ ตัวนี้สวยครับ 279,000 บาท ราคานี้เลยครับ ไม่ลดไม่ต่อครับ ที่อื่นเปิดแรงกว่านี้ ผมเปิดแค่นี้พอครับ เน้นให้สมาชิกเอาไปใช้งานได้สบายใจเลยครับ เตรียมตัวเตรียมใจมาจากบ้านได้เลยครับ ราคานี้สภาพนี้นะครับ มาเช็คมาชมบริการจัดส่งทั่วไทย ถ้าท่านกำลังหากระบะ 4 ประตูนะครับ ตัวนี้สวยมากๆนะครับ สีขาวโทนนิยม รถสวยนะครับ การันตีครับว่าน็อตไม่ขยับหน้าเดิมท้ายเดิมเลยครับ มาชมมาเช็คได้ครับ อยู่ที่มินบุรีครับ บ้านไกลก็จะส่งให้ได้นะครับ หรือใครจะจัดไฟแนนซ์เครดิตดีฟรีดาวน์ก็ยังได้ครับ คันนี้จัดได้นู่นนะ300,000 กว่าบาทนะครับ ผมเปิดราคาเบาๆเลยครับ ด้วยราคามิตรภาพให้สมาชิกที่ติดตามช่องได้นำรถไปใช้งานกันนะครับ เน้นราคานี้สภาพนี้เช็คดูได้ชมดูก่อนนะครับ ที่อื่นเขาเปิดกัน 289,000 299,000 ผมเปิดแค่นี้ครับ 279,000 ครับ รู้กันจัดได้จัดเลยครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันว่ารถสวยจริงมือเดียวป้ายแดงไม่ประมาณ 300,000 กว่านะครับ ตั้งแต่ปี 2011 ก็ถือว่าเหมาะสมนะครับ และเป็นเครื่องดีเซลใช้ได้สบายทนทานดูแลง่ายอะไรเยอะครับ และตัวนี้ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาก็ปรับไฟฟ้าครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกให้กับสมาชิกนะครับ ไททัน4ประตูยิ่งเบาะหลังนะครับ นั่งสบายมากๆนะครับ นั่งได้สบายจริงๆครับ เป็นกระบะ4ประตูที่นั่งสบาย ลองหาข้อมูลก็ได้นะครับสำหรับผมนะครับ ชี้เป้านำเสนอการันตีการจัดส่งการันตีไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ การันตีการโอน รถอยู่ในสภาพที่ครบสมบูรณ์ เอกสารครบถูกต้อง ใครที่สนใจอยากได้กระบะไว้ใช้งานนะครับ มาทางไททันนะครับ ได้ราคาได้สภาพ ลองคำนวณและเปรียบเทียบได้ครับ ถ้าท่านเน้นใช้งานเดินทางเอาไว้ค้าขาย เอาไว้ใช้ประจำบ้านคุ้มเลยครับ ดูหน้าเดิมหลังเดิมน็อตไม่เคยหมุนไม่เคยถอดเลยครับ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับสมาชิกที่เน้นประหยัด มาทางมิตซูบิชิได้เปรียบแน่นอนนะครับ รถเครื่องดีเกียร์ดีนะครับของไททันเนี่ยเป็น ทางเลือกที่ดีมากๆนะครับ บอกเลยราคานี้สภาพนี้ ยางใหม่แม็กสวยนะครับ ใช้งานได้เลยครับ แม็กแท้ครับ ไม่หักง่ายๆ ไม่แตกง่ายๆครับ นี่นะครับไททันพัทปี 2011 มือเดียวนะครับ 2.5 ดีเซล